ถ้าคุณไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีเกมที่ผลิตในประเทศก็ทำอย่างมักง่ายไปเล่นเกมนอกก็อ่านไม่รู้เรื่องอะเกมเมอร์อย่างเราคงต้องพูดว่าเหนื่อยมากเกมออนไลน์ดีๆมันไปไหนหมดแล้วเนี่ย
在经历了坑钱的棒子游戏、粗制滥造的国产游戏、玩不懂的欧美游戏之后，玩家纷纷表示：好累，中国制造的好枪战网游都去哪儿了？
มีผู้เล่นจำนวนมากเลยนะที่เล่นเกมยิงปืนอย่างโดดเดี่ยวใส่เสื้อตัวเดิมไม่เคยเปลี่ยนจนขี้เกลือขึ้นแล้วก็เล่นด่านเดิมๆจนนึกว่าจะเป็นบ้านของตัวเองอยู่แล้วร้องไห้เดียวดายตอนเที่ยงคืนจนทิชชู่มันจะเต็มห้องอยู่แล้ว
无数男玩家只能寂寞的一个人打手枪，穿着一成不变的老旧套装，在堆满箱子的地图来回射。午夜孤独的眼泪在纸巾的包裹中堆满了整个房间啊，有木有？不要惊慌，抱紧我，新反恐行动来了！
ไม่ต้องไปง้อใครแล้วตอนนี้เพราะ XSHOT ใหม่ของเรามาแล้
枪战网游哪家强？
ว แล้ว XSHOT ใหม่ของเรามีอะไรเราไปดูกันเถอะ
新反恐行动赛蓝翔。
หลายๆคนคิดว่าเกมเอฟ
你觉得射击游戏就只能每天都打枪，太out 了？
พี เอสวันๆเอาแต่ยิงกันแต่มันเชยไปแล้ว เพราะเกมเอฟพีเอสที่ดีต้องไม่ใช่แค่การยิงกันเท่านั้นนะหนูเพราะเกม XSHOT ใหม่ของเรามีรูปแบบการเล่นใหม่ๆ
一个好的射击游戏当然不能只有射击。新反恐行动，多种全新玩法、新感受，带给你不一样的酷炫体验。
ที่รอคอยจะให้คุณได้สัมผัสเพิ่มแผนที่มามากกว่าร้อยแผนที่และชุดแฟชั่นดี
家超百张精美地图，万种 D I Y 靓丽时装，洛天依原声配音山新，
ไอวายมากกว่าหมื่นชิ้นแต่งตัวได้ตามใจหรือแต่งตัวเหมือนไอดอลที่เราชอบหรือสร้างการแต่งตัวแนวใหม่ให้ตัวเองก็ย่อมได้
钟汉良吹美音节的等知名配音演员，在游戏中绝对让你耳朵怀孕。
เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ในเกมด้วยปืนรูปแบบ Optimus และนั่งรถบัมเบิลบีคู่หู
游戏中更有独特的擎天柱变形枪与大黄蜂座驾伴你出战。
เกมเอฟพีเอส
以前的 F P S 游戏都弱爆了。
ส มัยก่อนน่ะหลบไปเลย ฮะอะไรนะคนที่นั่งรถบัมเบิลบีเท่ขนาดนี้ยังต้องเล่นเกมอย่างโดดเดี่ยวอีกเหรอโอ้ย
什么？坐着大黄蜂的你，还在一个人和男屌丝激情四射的打枪？
น่าสงสารจุงเบยอ่ะโลกมันไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกนะ
心塞的哭出声来，太惨了。
เพราะ XSHOT มีระบบร่วมทีมกับสาวสวยที่พร้อมจะต่อสู้ไปกับคุณภายใต้แสงอาทิตย์อัสดง
和妹子组队，浪漫的在夕阳下奔跑战斗，才是人生的正义啊！新反恐行动给你体验不一样的浪漫枪战。
XSHOT ใหม่จะทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การรบแบบโรแมนติกแต่คุณไม่รู้จะไปหาหญิงที่ไหนใช่ไหมไม่เป็นไร
不知道怎么和妹子打枪，没关系，青春时尚的新反恐行动，
เพราะแฟชั่นของ XSHOT น่ะจะลดระยะห่างของคุณกับสาวสวยเช่นแปลงร่างแล้วไปทำความรู้จักกันในโหมดซ่อนแอบไง
让你和妹子零距离。先通过躲猫猫模式认识一下藏在暗处的萌妹子吧，
หลังจากนั้นก็ไปตั้งปาร์ตี้ทำความรู้จักที่ผับในเกม
然后搭配百变造型，与妹子在游戏里的酒吧喝个小酒，上千套时尚服装任你挑选。
พอสนิทกันมากขึ้นอีกนิดก็ไปซื้อเสื้อผ้ามาใส่กันไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของมิสเตอร์
无论是想cos 史 密斯夫妇，还是扮演霸道总裁爱上我，都随你喜欢。
and Missus Smith หรือจะเป็น The Bully President ก็สุดแล้วแต่คุณจะชอบ ตั้งแต่มาเล่นเกม
自从玩了新反恐，我都不愿意在家里玩。
XSHOT ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นอยู่ที่บ้านทุกครั้งที่ไปเล่นเกมที่ร้านเน็ตก็จะมีแต่สาวๆมาลุมล้อมมันนะ
去网吧玩，每次都被美少女搭讪，我才不告诉你们。
ไม่อยากจะบอกหรอกแค่เล่าให้ฟังฮะอยากรู้เปล่าเพราะอะไร
哈哈，想知道吗？
ก็เพราะว่า XSHOT เรามีระบบเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ประสานไปกับภาพที่สวยงามของเกม XSHOT ไง
因为新反恐行动有独有的跳舞系统，配合新反恐优美的画质、漂亮的游戏人物，
โดยเฉพาะการเต้นแต่ละครั้งหลังจากที่เราฆ่าได้อะทำให้ทุกคนรู้สึกชื่นชมเหลือเกิน
每一次击杀后的跳舞都能带来众人的膜拜。
ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแบบ World Cup Carnival หรือเต้นแบบเน็ตไอดอลญี่ปุ่น
好棒，是世界杯狂欢舞蹈！哇哦，是本系的新舞曲。想想每次击杀后你按下的跳舞键后那愉悦的快感吧，
คิดดูดิแต่ละครั้งที่กดปุ่มเต้นหลังจากฆ่าได้อะมันทำให้รู้สึกมีความสุขเหลือเกิน
比操盘骑马的带感多了，有木有？
happy โค ตรๆ
哎，少年，
สงสัยสิทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นล่ะเนี่ยก็เพราะว่าศัตรูแข็งแกร่งมากอะเด็กออกไปสู้ก็ไม่ไหวอะสู้ไม่ได้นั่งวาดวงกลมแช่งซะเลยไง
你怎么蹲在那儿画圈圈了？嘿嘿，敌人火力太强，我以武力抵挡，画个圈圈诅咒一下先。
จริง ๆแล้วมันเป็นท่าเต้นหมอบหลังกล่องที่ทำให้ศัตรูประมาทต่างหากแล้ว
呃，新反恐行动也可以用画圈圈这种舞蹈来麻痹对手哦。如果跳舞还不够让你抢镜，那就来试试带着妹子胜利大逃亡吧。
หรือถ้าหากการเต้นยังไม่พอที่จะดึงความสนใจของสาวๆมาหาเราแล้วก็ เราก็พาสาวสวยไปเล่นโหมดลี้ภัยกันเลยดูหนังโลกแตกมาก็เยอะเราก็อยากเป็นพระเอกในหนังบ้างไงคิดดูดิพาสาวสวยหนีซอมบี้มันเป็นอะไรที่โคตรเท่
看多了末日电影、阿汤哥拯救世界的好莱坞大片，你难道不觉得其实里面的男主角一路捡妹子的逃生之路才更拉风吧？
ดังนั้นเราจึงขอเสนอโหมดมัมมี่สองที่คุณคู่ควร
新反恐行动木乃伊模式二，你值得拥有。想象一下，
จินตนาการถึงการที่คุณพาพวกพ้องไปยังจุดปลอดภัยสิและระหว่างทางเราเจอสาวสวยให้เราปกป้องพลางเอามีดฟันซอมบี้ไปเรื่อยๆด้านซ้ายก็สาวสวยด้านขวาก็สาวฮอตด้านหน้าก็ต้องฝ่าฟันเหล่ามัมมี่แต่ไม่ต้องกลัวหรอกแค่กำจัดพวกมันก็พอแล้ว
你带领着大家跑到安全点，路上一边掩护妹子，一边守着木乃伊的英武身姿吧。左边是捡的小美，右边是带的小红，前面冲过来一个木乃伊，不要怕，干掉就好了。新木乃伊模式二，让你的旅途不再孤单，妹子不断。
โหมดมัมมี่สองใหม่จะทำให้การเดินทางของคุณไม่เงียบเหงา มีสาวๆไม่ขาดสาย New XSHOT โหมดมัมมี่สองแปลกใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
新反恐行动独特又 新奇的木乃伊模式二，让你在遇见妹子的路上跑一路ตะดอนหลังจากพาสาวลี้ภัยได้สำเร็จสาวๆก็จะมาสยบแทบเท้าคุณโอ้โห
一路。成功带领妹子们胜利大逃亡之后，总会有萌妹拜倒在你的腿毛之下。
และเมื่อถึงตอนนี้เราก็พาสาวสวยไปทำภารกิจบุพเพกันเถอะ XSHOT ใหม่เกมที่โดดเด่นเรื่องของภาพในเกมเสื้อผ้าแฟชั่นที่ทันสมัยและความโรแมนติกของตัวละครสร้างสาวสวยมากมายในเกมยิงปืนในตัวเกม XSHOT ยังมีระบบการสนทนาด้วยเสียงระดับเอชดี
这时候就赶紧带着萌妹去做情缘任务了。新反恐行动优秀的游戏画面，时尚浪漫的角色外装，造成了枪战网游中妹子超多的独特现象。游戏中更是使用新反恐行动内置的高清语音聊天系统。
เออรู้สึกดีจังเลยเราจะได้ไม่ถูกผู้ชายหลอกว่าเป็นผู้หญิงในเกมอีกแล้ว
妈妈，我再也不用被 Y Y 里的变声假妹骗得团团转了。
ทุกครั้งที่เราออนไลน์นะจะมีกลุ่มสาวสวยมาดึงเราไปทำภารกิจบุพเพไอ้นี่สาระล้วนๆนะเนี่ย
每次我一上线，都有一群真萌妹拉着我做情缘任务，我会乱讲。人家现在可是男神级别的待遇哦。
ตอนนี้ไม่ว่าใครนะก็สามารถเป็นเทพบุตรได้รู้ป่ะ
当你们经历了九九八十一关，穿越了枪林弹雨，用真情感化了大魔王，拯救世界后，
เมื่อผ่านด่านมากมาย ผ่านหากระสุนปืน หลังจากที่ใช้รักแท้ปราบปีศาจช่วยโลก
打开新反恐行动独有的豪车系统，开上你的兰博基尼，带着妹子去羞羞的泡温泉去吧。
เปิดระบบรถหรูที่เป็นเอกลักษณ์ของเกม XSHOT ขับ Lamborghini ออกไปรับสาวยัดเข้ารถแล้วแว้นไปเลย จากนั้นก็แอ๊บหล่อและพูดความรู้สึกที่แท้จริงกับสาวสวยน่ารักคนนี้ว่าพี่เป็นเกย์
然后和妹子深情地说：“ 我要让全世界都知道，这座温泉被你包了。”最后配合着柔情的音乐，带着自己的卖萌小宠物，
หลังจากนั้นเราก็ขอเธอแต่งงาน คุกเข่าลงข้างหนึ่ง
在那浪漫的仲夏之夜，单膝跪下，
ท่ามกลางค่ำคืนแห่งฤดูร้อนอันแสนโรแมนติกมอบแหวนเพชรเป็นสัญลักษณ์ของความรักแก่สาวสวย
为妹子戴上那象征爱情的钻戒。这一刻，我们的翅膀交织在一起，
ในช่วงเวลานี้ปีกของเราจะโอบกอดไว้ด้วยกัน
青春此刻永恒。
ตลอดไป มันช่างงดงามเสียเหลือเกิน
画面太美，我不敢看。你觉得像刚才那样和妹子一起愉快的玩耍需要多少钱？
แล้วคุณคิดว่าการเล่นเกมที่มีความสุขกับสาวสวยแบบนี้ต้องใช้เงินถึงเท่าไหร่ล่ะฉันคิดว่าน่าจะประมาณสี่พันนะ
我觉得怎么着也得千八百块的吧。
จริง ๆแล้วไม่ต้องใช้เงินขนาดนั้นก็ได้นะเพราะในเกม XSHOT มีของขวัญและสวัสดิการมากมายมาแจกแม้กระทั่งปืนเราก็สร้างเองได้
夫当出丧头，新反恐行动福利多，算力多，就连枪都可以自己创造。看着别人谈笑风生却囊中羞涩，没关系。
เห็นคนอื่นดูสนุกสนานแล้วเราจะเขินอายไปทำไมอ่ะเอาไปของขวัญเอาให้ล้นเอาให้ล้น
新反恐行动送各种顶级大礼包，堪称业界良心，挑战你的仓库上限，
แจกกระจายท้าทาย limit คลังสินค้าของคุณและยังมีระบบหลอมที่เป็นเอกลักษณ์อาวุธเสื้อผ้ากว่าสี่ร้อย
还拥有独特的锻造系统，四百多种服装武器免费任你选择，
แบบให้คุณเลือกฟรีตามใจชอบ
是不是觉得还不够过瘾？
ยังไม่พอที่จะทำให้ติดใช่ไหม XSHOT จะช่วยให้ฝันของคุณเป็นจริง
新反恐行动祝你梦想成真！
รถ Bumblebee ที่เพิ่งเสร็จจากสตูดิโอการถ่ายทำ Transformer ก็ยังมารอเจ้าของใหม่มันใน
一辆全新的大黄蜂刚从变形金刚片场拍完，就立刻赶来了新反恐行动，等待它的主人。
New XSHOT ถ้าดูมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็เริ่มจะอดใจไม่ไหวกันแล้วใช่ไหม
看到这里，各位小伙伴是不是已经迫不及待了？
ไม่ต้องห่วง XSHOT ใหม่พร้อมให้ทุกคนได้ลองแล้วสิบสองพฤษภาคมนี้
不要着急，新反恐行动八幺七开放测试等你来战，届时将有一流的客服随时随地为您贴心服务。
และในตอนนั้นเราจะมีทีมงานพร้อมคอยดูแลเอาใจใส่คุณอย่างใกล้ชิดสนิทยิ่งกว่าแฟนขอบอก
嘿嘿，草莓味的哟，
การบริการครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นโซเชียลต่างๆ
更有高管从微信、Q Q、微博全方位解答玩家各种问题，
ทุกคำถามของเรามีคำตอบเสมอหน้าตาเหมือนคนพากย์เลยว่ะ
有问就有答。如此时尚浪漫又贴心的枪战网游，你还等什么？
เกมยิงปืนออนไลน์ที่ทั้งทันสมัยและโรแมนติกแบบนี้คุณจะรออะไรอีก อย่าช้าขอย้ำ สิบสอง พฤษภาคมนี้ เพราะว่า XSHOT ลุคใหม่ชวนฟินจิ้นกันได้